เทใส่อันหม้อน้อยๆ อี้เฮาเลยเจ้า กิ๋นจะอี้เลยเด้อ เรียบร้อยเจ้า ป้อแม่ปี้น้องเหย แก๋งเห็ดวันนี้ วันนี้จะแก๋งแบบแก๋งคั่วเน่อ ป้อแม่ปี้น้องเหย ครับ เนาะ วันนี้เห็ดสามอย่างเลยเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูแก๋งเห็ดเจ้า มาผ่ออันวัตถุดิบหลักเฮาเลยเจ้า มีมันหยังพ่องน้อนะเจ้า เอาใก้ๆ มือนี่ก่อนอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป๋นพริกแก๋งนะเจ้า วันนี้เฮาใจ๊เป๋นพริกหนุ่ม นี่นะ เป๋นพริกหนุ่มเอามาต๋ำเนาะเจ้าเนาะ มีพริกหอมแดงหอมขาว แล้วก็ใส่กะปิเจ้าลงไปตวยเนาะ วันนี้มีจิ๊นอยู่ในตู้เย็นหั้นน้อยเจ้า จับเข้าใส่เลยเนาะ ตรงนี้เจ้าเป๋นผักละกับผักแคนี่นะ สองอย่าง วันนี้เฮามีผักละกับผักแคเนี่ย เฮาใส่ไปตวย โทมาตังนี้ก็จะเป๋นเห็ดเจ้า วันนี้มีเห็ดขอน เห็ดนางฟ้า แล้วก็เห็ดหูหนูนะเจ้า วันนี้เฮาจะแก๋งรวมกั๋นเลย วันนี้จะแก๋งแบบแก๋งคั่วเน่อ ป้อแม่ปี้น้องเหย ผ่อเต๊อะเจ้า วัตถุดิบหลักเฮานี่มันตึงเหมาะแต๊ๆ เลย ปะ เฮาไปแก๋งกั๋นเลย นี่เน่อ วันนี้แก๋งคั่วนี่นะ เฮาก็ใส่น้ำมันลงไปเจ้า แล้วก็จะใส่เครื่องแก๋งตี้เฮาต๋ำไว้ตะกี้ลงไปเลย ใส่ลงไปเจ้า หมู วันนี้อันหยังก็ภาพก็จะสั้นๆ ไวๆ หน้อยเน่อ วันนี้เยียะคนเดียว อูมามิของเฮาลงไป โอ้ย ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำปลาฮ้าเจ้า ของเฮาเหยาะลงไปเลย แก๋งแบบแก๋งคั่วเด้อวันนี้นะ นะ เติมน้ำลงไป นี่ มาเจ้า ก็นี่ จิ๊นเฮาสุกแล้วเด้อ น้ำก็เดือดเรียบร้อยละ เอาอันเห็ดของเฮาลงไป เนาะ วันนี้เห็ดสามอย่างเลยเจ้า แก๋งแบบแก๋งคั่วเด้อ เนี่ยอันบ่ปอเผ็ด นี่เจ้า ต๋อนนี้อันสุกแล้วเด้อ ฝนก็ตกเนี่ยนะ เสียงจะบ่ค่อยชัดหน่อยนะเจ้า ใส่ผักลงไปเลย ผักละ ผักแคของเฮาเจ้า ฝนตกแฮงขนาดนะเจ้า แลงนี่นะ หน้าผักละเฮาใส่เป๋นอันเม็ดอี้เลยเนาะ เวลากิ๋นนี่หูดกิ๋นนี่เหมาะกำแล้วอะ เทใส่อันหม้อน้อยๆ อี้เฮาเลยเจ้า กิ๋นจะอี้เลยเด้อ นะ ว้าว เรียบร้อยเจ้า ป้อแม่ปี้น้องเหย แก๋งเห็ดวันนี้ มีตึงเห็ดขอน เห็ดนางฟ้า แล้วก็เห็ดหูหนูเนาะ ใส่ผักละผักแค เหมาะแต๊ๆ เลยเจ้า เข้ากับอันบรรยากาศฝนตกเหมาะดีขนาดเลยนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า